สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมือในการพบกับสรงนังเกลียดเส้นเนี่มันนี้น้องเกลียก็ซีมาทาบานประตูทาบงเอี่ยมพี่น้องสีที่เขาสีทาเนาะผสมกับน้ำมันน้ำมันดน้ำมันเอสซังน้ำมันหลุดจากพี่น้องอันนี้ก็คือสีเดี๋ยวกระิไปทาเนาะพี่น้องครั้งแรกในชีวิตทากระิเคยทาสิลองทาบุ้งเนาะบุ้งเป็นสางเนี่ยพี่น้องเป็นแสง ลองบ,งบ,งงงงบพี่น้องดูเป็นสางเกตทากระโอคุทาเองพอนนี่น้องทาทีประตูฝั่เงี้ยเนาะฮะฝั่งเงี้ย ลอบบ่งที่นอกเลยเดี๋ยวสิบวันบตอนมันแห้งนาะมันมันไม่ใช่เป็นอะไรไมันสิก้อนกันอยู่บวกน่าสนุกจัดนี่คืออ่ะเป็นบ่แมี่อันนี้เนี่ยนี่สลัก ไม่ใช่พ่ออยู่คุกหน่อยใช่ไกนึ่งซาบที่เป็นแบบคือเออ้อมานาซาบ่อเลยเนาะมันมีรายราคาด้วยนะแม่รวยตัวยซาบวก็ม่เห็นบ่พวกมันซาบได้ปองเยอะห้ล มื้อนี้นะอืมอันนี้ค่ะ ม right? ือใหม่พัดทาอุจิซาโดจิเบอร์นีซีเบอร์อบอบเจียนจิปประได้ด้วยแม่สืบประการแม่สืบปอะการ านแล้วเนาะข้างหนึ่งพี่นอ้องทางกระทาแล้วข้างเดียวเป็นอะไรพี่นอ้องเป็นตาสีผ่านอยู่บ่ตาสีผ่านอยู่บ่เนาะสีมาสัาซีโป้กันยันปิดประตูบ่ได้ท่าสีน่าอะไรค้งแรกในชีวิตพี่นอ้องไอ้ยันเอาสิทาข้างนั้นต่อไปเนาะบ้าน นี่ก็คือผลงานสิลเลข,ของนองเกลี่น้อพี่น้องมันก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องบ่เคยทาจากเทือมันก็สิเป็นจุดเป็นจุดแน่พี่น้องเถ้ากระทาไนสองกีพี่น้องตนวจะสองกีที่สองสอ,งอันิคือคือสีอค,อค,อค,อคือคือเนาะพี่น้องข้างนี้ก็เป็นแน่หัทงทงเดี๋ยวถ้าก็สี เตไปเทียบรอยเนาะพี hmm. <c oughs> <c oughs> ่น้องห้าก็ได้ปองหนึ่งพี่น้องทางเบอรสีมีเจ็ดปองปองหนึ่งีิมีสองกี่นาอพี่น้องเนาะยังเรือล้ายอยู่สึ่งสองสามสี่ด้วยสี่ด้วยสี่ปองพี่น้องอไปทาขขั้ใหน่อยบ่พอเป็นยังพอให้ไปทาปองขั้นหน่อยก่อนตัวนี้คนทกพอท้อยากทาขงขันได้ เดี๋ยวภาษีไปทาพังฝุ่นน้อพี่น้องยังเหลือสี่ปองทางบ่อสีมีเจ็ดปองพี่น้องทางบ่อสีมีเจ็ดปองยังเหลืออีกสี่ปองพี่น้องปองหนึ่งก็สิมีสองเดี๋ยวภาษีไปทาพังฝุ่นน้อพี่น้องเนาะปองที่สองพี่น้องค่ะพังนั้นมะทาแล้วแล้วพี่น้องผ่านเกจเกลี่ยอะไรสิน้องอันนี้ก็คือซีนันเกลี่ยเนาทา ข้าทางนี้โมงาบันไดที่้มมาด้พี่น้องเลยให้กันหนน้ำไหนบางทีเบ่เคยท่าจกเื่อให้ดูที่ท่าั้งแีกพี่น้องไ่ท่าเตะไ่ท่าเตะบ้านประตูอย่างเดียวเมืองกระเปื่อน ừm, ôi trời, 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 mình trời, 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 ทาอกวาเดียวันสีอไเนาะอีก้ก่อทาเนาะอันนี้กบแย็มลกมันก่อนนพี่น้องกสีมันสีก่นกันแล้วมันสีบงานพี่น้องสีเอาก็เบิดเลยเนาะ ขี premises, ้ห้ากระบืทากองนี้มันกระาบื้องเปล่าสามกี่ตัวนี้กรบเบื้องเปล่าสามพี่น้องเดียวเ้าสิมาทามมือใหม่ให้ชิมาทาไหมเนาะมันบื้องเล่าสี่เบิ้องเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขยเอาไปซื้อใหม่เนาะเอาไปซื้อแล้วมาทาใหม่มือนี้ก็สีได้ทาเท่านี้นะพี่น้องเหลืออีกสองกี่ทันได้ทาอันนี้มือใหม่ให้ทาพี่น้อง อันนี้มือใหม่หัดท่าน่ะพเลยอีกซองปองพี่น้องเลยอีกซองปองคันในท่าย้อม,มาท่าใหม่มือหนาตัวน,นี้กับคนงานงน้องเจรี่เองเนาะน้องเจรี่ท่า กระทาั้งแรกพี่น้ะงจะบางงามป็นเด ตัวนิทาเดียบร้อยฟังพี่น้องเลยงานบอพี่น้อง,น,อง,ลลอง,องน้องเก,กลี่ยห้ากระรองทาครั้งแรกเนาะน้องเกลี่ยห้ากระรองทาครั้งแรกพี่น้องเลยอันนี้ก็ผลงานน,อลลาน้องเกลี่ยทาเนาะห้ากระทาครั้งแรกซีมันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเลย เรเคยทาจากเทืกมาทานะน้องก,นะองกลิแกบ่เคยทาเนาะกเลิแกลองทาไหมเนาะอีพ่อรอปิทาล้านซาผง <laughs> รา้านซาผงด,ดูลา,าอาปแปงมาดู่ะมาอแปงเาย์ดอ มันเน,น่เนมันเป็นตะตูนี่ยเน,นีจับไปดูมันกัมอะไรวะมันเป็นตะตุ้ตัวนี้ทาครั้งแรกนะ้องพี่น้องมันก็เลยเป็นตะตุ้ตะติดบอกเคยทาอันนี้แผ่นอันนี้กีบแรกพี่น้องเกลี่ทาเนาะแล้วมันจะเป็นเป็นแบบนี้จากมันสีปิดประตูได้เลยนะบอกพี่น้องเลย ผลง,มมงานรังแระกระสิประมาณนี้เป็นตะตูตติอดเนาะอันนี้ก็เป็นตะตูเ่ยมันเห็งแล้วมันทานั้นอะไรครับมันหลุดอะไรครับผลงานรังแรกมันเป็นตะตุตพี่น้องเลยยันปิดประตูอะไร,รอ อันนี้ยังคายอยู่คายนะไม่เป็นตะตุ่นแห้งพี่น้องมือใหม่ฮะทามันกระสิบประมาณนี้ฮะพี่น้องเลยเยวมือนะฮะจะมาทาไหมเนาะมือนี้ได้สำนีพี่น้องเดี๋ยวมือนะฮะก็มาทาไหม ซีส่สำนีพอดีงามบวมักซีอันนั้นจำลายล้ำอีกรอบซ้อนนี่ล้ำบาแหงพาะก้อยที่อยที่แรกทก้อยยกะดานเ็อนนึงอ๋อก้อยที่ทอ๋อธรรมดา ก็อีบละเอียดมันสิเป็นแบบนี้บ่อ๋อตัวนี้สีดำมุมทุ่มตัวนี้นะใส่น้ำมันบริ้ลพี่น้องตัวนี้อันเลกน้องกิริฮิตใส่น้ำมันบริายมันก็ะสีเป็นกระตุกกระติกในน้อยหนึ่งเนาะสีมันก็สีแดงสัมตัวนี้เนาะตัวนี้แดงเข้มก่าหมูเนาะพอกีบเลกน้องิกิกะก็เลย หัดทาเนาะพี okay, look. Okay, look. Okay, look. ่น้องเนาะก็เลยมาสิเป็นแบบนี้เนาะหักกระหอดนี้เนาะพี่น้องมาหอดนี้คลิปน้องเกลี่ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจให้กลี่น้องเกลี่ทําคลิปต่อไปนี้ด้พี่น้องบ๊ายบาย